เอ้ยไปเถอะ
คุณชอบไหมคะไหมครับผู้ชาย
เขาอดอยากมาจากไหนเนี่ย
ชอบพี่ตรงไหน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  เราเคยใจไปเธอมา
เหมาะเขาเลยแหละ ไปซะ
แค่
เสน่ห์พ่อเกาะ
แต่พี่สิบอก สิคะ
เปลวสีโอ้โห
เดี๋ยวจะปากลง
ไป ไม่ชอบ เปลวสีเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไป
คนมันรักยังไงก็รักจะไปห้ามเขาก็ไม่ได้ใจเฮ้ย ไม่รับแล้วอ้าว มันนอนอะไรตรงนี้แล้ว
น่าดูน่าดูน่าดู
เปลวสี กลับไปซะ
ก็
ไหวหรือเปล่าแม่ตี
จะกลับหรือไม่กลับ
เอาไปได้นะ
โอ้โหมีหนีบด้วย
ดีกว่าดู
จะกลับหรือไม่กลับเปลวสีไม่กลับใช่ไหมเปลวสีไม่กลับใช่ไหม
เดี๋ยว
กูเกลียดท่าตะโลมาก
กลับไปซะ
มึงไปตบเพื่อนแม่มึงทำไมเนี่ย
โอ้ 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 โอ้
ลองลองสอง มึงก็จังกันสักทีไปถือว่าทอดพระป่าผิดวัดไอ้เอส
เออ เขาพูดถูกเวลาเสียบไม้ทำบุญยังทำได้เลยจะทำทานกับคนแก่สักครั้งไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เอาอะนับถือ ผมก็สองสีผิวยังสองสีอีก
โดนฝน
กลับไปซะ
ฝนทำลายเซลล์ผิว
ไปเลยเปลวสี
จะทำยังไงดีนะ
ไม่ต้องทำอ่ะ
ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ
ไป
จะให้เธอ
อะไร
รู้ว่าฉันชอบ
กลับไป
แต่เธอรู้ อยากว่าใจเธอ
ไปหอมแก้มมันแก้มมันก็ยิ่งจะไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
ว่ารักเธอ ไปเลย ไม่รู้จะทำ
ไม่ชอบ ไม่ต้องมาเต้นให้ดูไม่ชอบ
จะทำยังไงกัน
จะกลับหรือไม่กลับบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบ เฮ้ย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 
มึงจะไหว้ครู
กวนเลยนะมึงกวนเลยจะกลับหรือไม่ เปลวสีไม่กลับใช่ไหมไม่กลับใช่ไหมเปลวสี โอ้โห ไม่เปลวสี
เฮ้ยโอ้โหกูชนมือไปเลย
เปลวสีไป เฮ้ยเหนียวอ่ะ เออรีบไปเลยไป